จ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ เฮ็ดหยังตาทอง
ต้มเปรตเอี่ยนพี่น้อง
ตาทองสิต้มเอี่ยนเด้อจ้าเด้อ
ต้มเปรต
เอี่ยน ต้มเปรตเอี่ยนสิหามาเด้อจ้า
ต้มเป็นโตพี่น้อง
ต้มเป็นโตเด้อจ้าเด้อ ใส่มดแดง แซ่บๆไปเลย อยู่ในครัว ยายแหละ ครัวงามๆนี่เลยจ้า ใส่ข่ากับตะไคร้ลงไปเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้เอี่ยนสิหามาเลยจ้า หามาทำกินเนาะจ้า บักพริก
พี่น้อง
เออ น้อง บักพริก แต่ยายบ่ฮู้กินเอี่ยนดอก กินแต่ตาทอง
ตาทองกินหมด
กับหลาน มักไผมักมันเนาะพี่น้อง ถ้าแฟนคลับฮู้กินเอี่ยนก็มากินกับยะ อันนี้กับตาเด้อ ต้มเอี่ยนเด้อจ้าเด้อ ตาทองก็ล้างไว้แล้ว ตาทองก็สิใส่หม้อ
ใส่บักกูดเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่บักกูดลงไป
เตรียมใส่หอมไว้ก่อนเลย
เออ นี่ อุ้ย เครื่องเทศ เครื่องเทศ นี่จ้า ต้มเอี่ยน ตาทองเอาใส่ไว้แล้ว โพดลวงลวงลวงแล้ว พี่น้อง เห็นบ่ เป็นตาน่าแซ่บบ่ ต้มเปรตเอี่ยนเนาะพี่น้องเนาะ ยายก็สิต้มไว้อยู่นี่แหละ เดี๋ยวค่อยตาทองสิปรุง ยายสิไปตำป่น ตำป่นเขียดแห้งเด้อจ้าเด้อ ยายทอด ตำป่น ยายกินเอี่ยนบ่ได้ ยายก็สิ นี่ ยายก็ตำป่นไว้แล้ว ยายก็สิให้ไปเบิ่งตำป่นเด้อจ้าเด้อ ตาทองกินต้มเอี่ยน ยายกินป่นแห้ง นี่ ยายตำป่นแห้ง ยายทอดเขียดเด้อจ้าเด้อ นี่ นี่ เอาไว้ถ้ากินโดนๆ บ่เสียเด้อจ้าเด้อ นี่ ป่นเขียดแห้ง นี่ ยายก็สิเอากินมื้อแลงนี่ แซ่บๆเลย ตาทองกินต้มเอี่ยนแซ่บ ยายก็กินป่นแห้งแซ่บ <laughs> แจ่วกับผักกาด ผักกุ่มที่ยาย อันนี้เอามาแช่เลยเนาะจ้าเนาะ แซ่บๆๆ แฟนคลับมาเด้อ มากินกับยายเด้อ <laughs> อ๋อ ใส่ส้มลงไป
เป่งมดแดงไปพี่น้อง
แม่เป่งมดแดงเด้อจ้า อู้ย คือหอม เอาแต่เท่า
หอมเลยเนาะ
เดี๋ยวจะได้กินเด้อพี่น้อง หายากยากเด้อเอี่ยน นี่
ไหนล่ะ
ไม่หยังผงนะ
หางรสดี
นี่ปกหยังผักอีตู่ไทย
กับผักชีจีนพี่น้อง
ก็ผักชีจีนเด้อจ้าเด้อ พี่น้องเอ้ย มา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  มื้อนี้ เฮ้ย ตาทองลงหน้าลงหลัง ใส่ส้มมดแดงแล้ว สิเอาส้มบักขามมาใส่อีก <laughs> เนาะพี่น้อง <laughs> ผักอีเลิศบ่มีเนาะเฒ่าเนาะ เอา
ขาดผักอีเลิศ
เอาอีเลิศใหญ่ใส่บ่
อีเลิศตัวนี้สบาย ใส่กินเจ้าของ
ใส่รส
บ่ให้ผู้ใดดอกอีเลิศตัวนี้
<laughs> ใส่รสดีลงไป
ใส่รสดีลงไป
<laughs> ผักอีเลิศก็ใส่แซ่บเด้จ้า
โอ้ย กระท้อนล้างไว้นี่บ่
เอา ตาทองซีมเด้อจ้าเด้อ เอา แซ่บบ่
เกือบแซ่บ แซ่บ
เกือบแซ่บนะ
แซ่บแล้วพี่น้อง ยังขาดอยู่
ขาดหยังล่ะเฒ่า เออ ฮะ ขาดจ้างน้ำปลาแดกติเนาะ
เออ นั่นแหละขาดจ้าง ฮู้บ่
โอ้ย มาตักเบิ่ง ลงน้ำปลาแดกเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าด พี่น้อง อุ้ย เป็นตาน่าแซ่บเนาะจ้าเนาะ ต้มเอี่ยนปลาไหล อุ้ย ต้มเอี่ยน <laughs> ต้มปลาไหล คือเอี่ยน เออ มา มา มาตักเอานี่
โตส่ำนี่ล่ะพี่น้อง
โตส่ำนี่เลยกำลังแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ มา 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 มากินนี่ ตาทองกับยายเด้อ คนใดเพิ่นฮู้กินเนาะจ้าเนาะ เออ
น้ำลายแตก
เออ คนเพิ่นบ่ฮู้กินเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ฮู้กินเนาะ แบบยายนี่แหละจ้า แซ่บๆ ไปเลยจ้า
น้ำลายไหลเลย
เอาน้ำปลาแดกใส่เท้าใส่ แซ่บแซ่บแซ่บ <laughs> ลงไป นี่ จักหน่อยค่อยกินเนาะเฒ่าเนาะ เออ <laughs> เฮ้ย ผู้ใดเพิ่นฮู้กินเหล้าเพิ่นก็แก้มเหล้าได้นี่เนาะเฒ่า หมู่ยายหมู่ตาบ่ฮู้กินเนาะพี่น้องเนาะ นี่ โอ้ย พี่น้อง
เดี๋ยวซีมใหม่ก็เนาะ
ซีมใหม่อีกเลย เออ เยี่ยมแจ๋ว
สูตรนี้ได้จัง
เออ โดนๆ ค่อยได้กินเทื่อหนึ่งเด้อจ้าเด้อ ตาทอง โอ้ย ลงข้าวคั่ว อ่อมข้าวคั่วเนาะ ใส่ข้าวคั่วลงไป หอมข้าวคั่ว
ใส่มันหอมพี่น้อง
นะ
ตักข้าว
เขาว่านะเออ
จ้า
ตัวนี้เจ้าก็เอาผักอีเลิศที่มาใส่
ผู้เพิ่นมา โอ้ ต้นนี้ผักอีเลิศก็กินคนเดียว
<laughs> เนาะพี่น้อง เอ้ย หอมห่วยๆ เลย พร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะพี่น้อง
ถืกกินอันนี้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ถืกกินข้าวคั่วแล้ว
กินแซ่บๆ เลยมื้อนี้
โอ้ ซีมใหม่ก่อน บาดที
บัดนี้เฮาถ้ากินข้าวแลงจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ย ข้าวแลงก็บ่ทันได้เสียบ
โอ้ย ลง
บ่ได้เสียบเด้พี่น้อง
อีหิว สวัสดีจ้า มาเด้อพี่น้อง มากินข้าว
กินข้าวเด้อพี่น้อง
ต้มเอี่ยน มื้อนี้กินแต่เว็นแน่เด้อพี่น้องเด้อ
สดก่อนเด้อพี่น้อง
นี่ก็ป่นยายเด้อ
ครับ
นี่
กินข้าวเด้อพี่น้อง
นี่ผัก มื้อนี้กินแต่เว็น
กินข้าวฮ้อนๆ
ขอไปนอนกอดกันนะ
กอดกันทันใดล่ะพี่น้อง ตอนนี้
บ่หยอกตาทองเด้อจ้าเด้อ เฮ็ดแล้วแต่เว็นก็กินแต่เว็นเด้อจ้าเด้อ นี่
กำลังกินอยู่
ตาทองกินเอี่ยน ยายบ่กิน แซ่บๆพี่น้องแซ่บ แซ่บไปซะ มามา นี่ผักกินแล้วดอก ชอบอันนี้มันนี่ก็ดอกมัน <laughs> โอ้มื้อนี้ บ่ผิดบ่ถือเนาะพี่น้อง มามาพี่น้องแฟนคลับทุกผู้ทุกคน ป่นแห้ง ยายเอาออกกินเทื่อละหน่อยเด้อจ้าเด้อ แบบนี้ ลูกหลานยังบ่ทันกินอยู่ ลูกหลานยังไปพุ่นอยู่ ไปโรงเรียนอยู่เด้อจ้า ไปเล่นอยู่โรงเรียน ได้กินสองเฒ่านะเฒ่านะ
จ้ะ แล้วแซ่บๆ ครับ ตามดูร้านที่แข่งเขา
<laughs> แซ่บๆพี่ บ่ปน เฮ้ยๆ ของพี่น้อง มา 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 คนหา เออ เขาว่าแค่ผักหลายๆ เขากินน้อยๆเด้อพี่น้อง ผักชีละจาน ผักชี ผักชีลาว เจียวป่นเขียดแซ่บๆ พี่น้อง น่ากินบ่พี่น้อง ป๊าด ต้มเอี่ยน โอ้ย ยายอยากเด้ มา มา มากินกับยายเด้อ กับตาเด้อ ป๊าด พี่น้อง เออ เจ้าหูดเลยแหม เปื่อยดี เนาะ
เปื่อยดีเนาะ ต้องสระน้ำ
ยายปะ
ให้มันบก
จบคลิปเด้อ ยายกินอ่ะบ่โดน โอ้เนี่ย ยายกินบ่โดนดอกเด้อจ้าเด้อ กินแซ่บๆเลย ถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายแหน่เด้อ ถ้ายายผิดพลาดประการใด ยายขออภัยด้วยจ้า ยายก็สิเฮ็ดกินเฮ็ดอยากจั่งซี้แหละ ไปไกลบ่ได้เนาะจ้าเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า รักนะทุกคน เดี๋ยวคอยติดตามคลิปต่อไปได้เด้อจ้าเด้อ จะได้ก็เป็นกำลังใจให้ยาย ยายเฮ็ดกินก๊อกๆแก๊กๆ ก็อย่าลืม เป็นกำลังใจให้ยาย สวัสดีจ้า